สวัสดีค่ะพบกับบีนะคะในช่วงภารกิจเช่นเคยค่ะสำหรับภารกิจของบีในวันนี้นะคะได้รับมอบหมายมาจากนี่เลยพิธีกรคนหล่อของเรานะคะคนหล่อเจ็ดทวีปค่ะนั่นก็คือให้บีโทรไปติดต่อพี่สุรักษ์นะคะชัยกิติค่ะซึ่งเป็นอดีตทีมชาติไทยของเรานะคะเดี๋ยวเราโทรไปถามเขากันเลยดีกว่านะคะว่าเขาจะพอมีเวลาว่างให้พี่โก้ของเรานั้นไปสัมภาษณ์ในช่วงตามตำนานหรือเปล่าค่ะ สวัสดีค่ะน้าสุรักษ์นะคะ ค่ะ บีโทรจากรายการบอลมีกบาลนะคะสัมภาษณ์ในช่วงตามตำนานนะคะ อ๋อธุรกิจบัณฑิตนะคะวันเสาร์เก้าโมงถึงเที่ยงนะคะ ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ สรุปนะเขายินดีที่จะให้สัมภาษณ์แล้วก็เก็บภาพบรรยากาศของเรานะคะเดี๋ยวบีขอไปเปลี่ยนเสื้อผ้าไปที่สนามกันเลยดีกว่าค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะบีอยู่กับน้าสุรักษ์นะคะซึ่งเป็น อดีตกองหลังของทีมชาติไทยของเราค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะนะคะตรงนี้คือจุดสมัครใช่ไหมคะ
จุดลงทะเบียนเยาวชนที่จะต้องมาเรียน
ช่วงอายุในการสมัครครั้งนี้ถ้าอยู่ที่เท่าไหร่คะ
ก็มีสี่ขวบขึ้นไปนะสี่ห้าขวบขึ้นไปไปถึงสิบเจ็ดนู่นแหละไม่มุ่งหวังว่าเขาจะต้องเก่งถึงขั้นติดทีมชาติเพราะว่ามันเป็นไปไม่ได้แต่เราจะเน้นให้เขาออกกำลังกายโดยใช้กีฬา football เป็นสื่อเอามาเล่นกีฬานอกเหนือจากตรงนี้แล้วเขาจะได้ห่างเหินจากพวกอบายมุข
ค่ะและตอนนี้นะคะบีอยู่ที่สนามที่น้องๆเขาใช้ฝึกซ้อมกันนะคะเดี๋ยวเราไปดูภาพบรรยากาศกันนะคะ
ตั้งการต้องอย่างนี้ตั้งการนี้อย่างนี้มึงมวยเจ๊กแล้วอย่างเงี้ย นี่ตั้งการตรงนี้นี่นี่ตั้งการ โอ้โห
ค่ะตอนนี้นะคะบีได้อยู่กับผู้ปกครองของน้องๆข้างหลังของบีนะคะสวัสดีค่ะ ชื่อพี่อะไรคะ
พี่ปอดครับ
ค่ะพี่ปอดคะทำไมถึงส่งน้องส่งลูกมาฝึกซ้อมที่นี่คะ
อย่าให้เด็กมีพัฒนาการทางร่างกายแล้วก็มีทักษะในเชิงกีฬาครับ
ค่ะแล้วคิดว่าน้องคาดหวังว่าน้องเขาจะติดทีมชาติไหม
ก็แล้วแต่ความสามารถเด็กครับผมแต่ก็หวังลึกๆครับ <laughs> ถ้าผู้ปกครองท่านใดมีความต้องการให้เด็กๆมีความทักษะในเชิงกีฬาก็ที่ธุรกิจบัณฑิตครับอาจารย์สุรักษ์ใจกิติครับ
ขอบคุณค่ะ และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมดีๆนะคะ ที่ให้ผู้ปกครองและน้องๆนะคะ มีความผูกพันกันมากขึ้นนะคะ ก็ขอเชิญชวนนะคะ ท่านผู้ปกครองคนไหนสนใจก็สามารถพาน้องๆเข้ามาเรียนที่นี่ได้ค่ะ และภารกิจของบีในวันนี้นะคะ ก็ต้องจบลงแล้ว เพราะว่าเราได้เชิญชวนน้าสุรักษ์มาสัมภาษณ์ในตามตำนานของช่วงพิโก้กันค่ะ และถ้าท่านผู้ชมคนไหนนะคะ อยากทราบประวัติและความเป็นมาของน้าสุรักษ์ค่ะ เดี๋ยวเราไปติดตามชมในช่วงต่อไปนะคะ ก็คือช่วงตามตำนานของพี่โก้ค่ะสำหรับวันนี้ภารกิจของบีสำเร็จแล้วบีลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
เออ
ของพี่เนี่ยดีขึ้นดีขึ้นตอนแรกว่าจะถอดออกจากการเป็นพิธีกรอยู่แล้ว
อ่า เออโมโหโมโหไปถามใครก็เสื่อง
โมโหโมโห
<laughs> เสื่องดูหน้ามันสวยนะแต่มันเสื่อง <laughs> คิดว่ายังไงอ๋อแล้วก็พูดมันพูดเองรู้เองอยู่คนเดียวสองคนเดียวอะคนอื่นเขาไม่รู้เรื่องด้วย
ใช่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  อืม
เออก็ไหนนะเมื่อกี้โปรดิวเซอร์เอกของเราบอกว่าจะมีภาพของอาจารย์สุรักษ์เหรอ
เหรอไม่รู้ก็คือเขาจะให้เราคงพูดตรงนี้ไหมฮะว่าเราทำตามตำ
ที่ ฮะ นี่นี่นี่โอ้โหหล่อเท่โคตร
ใช่เหรอนี่อำนาจเฉลิมชวลิตแล้วมั้ง
นะ ไม่ใช่เหรออำนาจหรือสุรักษ์เออผมว่าไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่หน้านี้ไม่ใช่
โปรดิวเซอร์เรามั่ว
ไม่ใช่เพราะว่าสุรักษ์สุทินก็มีสองคนนะ
ใช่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 
อ่าพี่ยืนแบ็คขวาน้องยืนแบ็คซ้ายอะไรทักอย่างเนี่ยสุรักษ์สุทินใจกิจ
อะไรประมาณนั้น นะครับก็เอ่อโปรดิวเซอร์ของเราคงอยากให้เราพูดถึงคอนเซปต์ของตามตำนานหน่อยพี่ว่าเราทำช่วงนี้กันเพื่ออะไรจริงๆเรามีเรามีเป้าหมาย
ครับ ครับเพื่อขายสปอนเซอร์ฮะคือผมตั้งผมของผมเอาง่ายๆนะผมขายเป็นแพ็คแพ็คเลย
พี่อย่าพูดแบบนั้น เหรอ
เช่นของพี่หนุนท็อป สิบ เนี่ยตอนนี้ก็ไปปรากฏอาละวาดอยู่บนรถไมโครบัส
ครับ อืม
ถูกไหม
ฮะ
ก็จะมีพี่หนุนออกไปแล้ว
ครับ
ซึ่งก็ยังไม่ได้เงิน
เหรอ
ไม่ว่ากัน
ไม่ว่ากัน
ถือว่าโปรโมทช่องแมงโก้
ครับ
แต่เราก็จะส่งตามตำนานเนี่ยนะฮะซึ่งเราก็หวังมากเลยกับน้าหลอนะฮะ น้าหลอพิชัยคงศรีเนี่ย
ให้นักบอลไปขายของเนี่ยนะ
ให้นัก football เราไปสัมภาษณ์แล้วเราใช้ให้ขายของเราเลย
อ๋อโอเค
นะซึ่งน้าหลอเนี่ยรับปากเป็นอย่างดีไอ้ของแบบนี้มันดีมากเลยเดี๋ยวน้าไปขายให้
ครับ อ๋อ
น้าครับน้าเงียบไปเกือบเดือนแล้วนะฮะ แล้วไม่ทราบวันนี้น้าดูอยู่หรือเปล่าน้าดูอยู่หรือเปล่าก็ไม่ทราบ
<laughs> เดี๋ยว เดี๋ยวพามาที่นี่เลยดีกว่า นะ
นะน้าช่วยหน่อยนะ
ครับ
เพราะว่าถ้าน้าไม่ช่วยหลานเดี๋ยวหลานเลิกทำ <laughs> ช่วงนี้หลานหลาน่ไม่เอาแล้ว
นี นี่ไปขู่น้าเลยเหรอ
หลาน หลานไปตามโคโยตี้หรือไปอะไรจะง่ายกว่านะดีกว่าตามตามตำนาน
เออ จริงๆแล้ว
อันนี้ก็คืออันนี้
วิทยาเราหกุล
วิทยาเรากุลนะ
เอาโปรดิวเซอร์เอามาให้ถูกคน
เออ เอออันนี้วิทยาลาหกุลเออ
อ่าเอามาให้ถูกเอามาให้ถูก
นี่นี่เตะกับแมนยูสมัยนู้น
ฮะ
สมัยแมนยูยัง เป็นชาร์ปหน้าอกจะเป็นสปอนเซอร์ชาร์ป
ครับ จริงๆแล้วก็จริงฮะที่พี่หนึ่งบอกว่าเราทำเพื่อขายสปอนเซอร์
ขายโฆษณาครับ
แต่ว่าจริงๆแล้ว
แต่จริงๆเนี่ยเดี๋ยวผมพูดนะผมพูดแบบซาบซึ้งกินใจน้ำตาไหลพรากๆอยู่ที่บ้านเลย
จริงๆแล้วเออ เอาเลยครับ ครับ
นะคือพี่โก้เนี่ยนำช่วงนี้มาเสนอใช่ไหม
ครับ
ผมก็เฮ้ยเป็นช่วงที่ดี
อืม
เพราะว่าคนไทยเราเนี่ยชอบดูคนหรือว่าชื่นชมคนที่เวลาเขาอยู่เฉพาะในสปอตไลท์
อืม
คือเวลาเขาโหไฟส่องแสงมือถือไมค์ไฟส่องหน้าชมกันจัง
ครับ
แต่ว่าเขาคนเหล่านี้เขาสร้างประโยชน์ให้เราเยอะคือทำประโยชน์ทางใจนะสร้างความสุขอะไรให้เราต่างๆเยอะแยะมากมายแต่พอวันหนึ่งที่เขาเขาพ้นไปจากตรงนี้แล้วเนี่ย
อืม ครับ
ผมไม่เห็นมีใครไปสนใจเขาเลยเขาจะอยู่เขาจะอยู่จะกินยังไงหรือว่าเขาไปประกอบอาชีพอะไร
ก็มีเรานี่แหละฮะ อืม ครับ
นะเราก็ต้องจะให้เกียรติกันเราก็ให้เกียรติกันให้ตลอดรอดฝั่ง
ถูกต้อง
นะครับต่อไปอาจจะมีตามตำนานนี่พี่อะไรนะชื่ออะไรนะพี่พี่ละสุระแสนคำอย่างเงี้ย
โอเค อ๋อเดี๋ยวเราจะตามไป
เออ
อ้าวเข้าช่วงตามตำนานนะผมลืมไปว่ายังไม่ได้ดูตามตำนานเพราะว่าเดี๋ยวตามตำนานแล้วยังมีสวัสดีบอลลีกอีก
เหรอ ผมนึกว่าจบแล้ว
ยังฮะ
นะฮะ
แล้วฮะอ้าวก็ไปดูเรื่องราวของสุรักษ์ชัยกิติครับที่น้องบีพานิพาพาผมไปที่มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิต ก็ไปฟังดูว่าชีวิตของสุรักษ์ชัยกิติอดีตนัก football ทีมชาติไทยซึ่งปัจจุบันผันตัวไปเป็นผู้ฝึกสอน football กับเด็กเนี่ยมีแนวคิดเกี่ยวกับวงการ
ครับ
football อย่างไรเชิญพบกับสุรักษ์ชัยกิติในตามตำนานครับ
เชิญครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับนี่คือรายการบอลมีกบาลในช่วงตามตำนาน ถ้าเอ่ยชื่อปิยพงษ์ผิวอ่อนนี่คือกองหน้าที่ดีที่สุดของวงการ football ไทยครับ แต่ในชุดเดียวกันนั้นเองมีนัก football อีกหลายคนที่สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศชาติหนึ่งในนั้นคือกองหลัง ที่มีความสามารถจนได้รับการยอมรับว่าเป็นกองหลังที่ดีที่สุดในเมืองไทยอีกเช่นกัน วันนี้ผมยืนอยู่ที่มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตครับ มาตามตำนานอดีตนัก football ทีมชาติไทยอีกท่านหนึ่ง อาจารย์สุรักษ์ชัยกิติครับอีกสักครู่หนึ่งเราจะพบกับสุรักษ์ชัยกิติในตามตำนานท่านผู้ชมครับข้างๆผมนี่คืออดีตนัก football ทีมชาติไทยซึ่งถือว่าเป็นตำนานอีกท่านหนึ่งนะครับหลังจากที่เราได้พูดคุยกับอำนาจเฉลิมชวลิตนิวัฒน์ศรีสวัสดิ์ไพโรจน์บวรรัตนดิลกดาวยศดาราและพี่ชัยคงศรีเมื่อสัปดาห์ที่แล้ววันนี้ผมอยู่กับสุรักษ์ชัยกิติครับอดีตกองหลังทีมชาติไทยสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับ
แล้วสุรักษ์ครับวันนี้ความสุขของคนที่ชื่อสุรักษ์ชัยกิติคืออะไรฮะ
ความสุขที่แท้จริงทุกวันนี้ไม่ใช่การไปมุ่งมุ่งเน้นการทำทีม ความสุขที่แท้จริงตอนนี้มุ่งเน้นให้เด็กเยาวชนที่ไม่มีโอกาสจะได้เล่นมีโอกาสจะได้เล่นทีมโรงเรียนมีโอกาสที่ได้ไปไปฝึกระดับ สโมสรเอาเอาตรงนี้ให้ให้โอกาสเขาไปในการมา เล่นฝึกพื้นฐาน football ที่ถูกต้อง เน้นให้เขารู้จักรับผิดชอบในในหน้าที่ตัวเองมาถึงต้องทำยังไงต้องอยู่กับเพื่อนฝูงยังไงกติกาของสังคมเขาเป็นยังไงนอกเหนือจากอยู่บ้านเขาเป็นลูกที่ทุกคนต้องตามใจเดี๋ยวที่นี่ทุกคนต้องปรับตัวเหมือนกันหมดดื่มน้ำดื่มเหมือนกันอยู่ ถังเดียวกันเหนื่อยเหนื่อยเหมือนกันเลิกพร้อมกันไม่มีอภิสิทธิ์ว่าต้องออกก่อนออกทีหลัง เพราะตรงนี้เราสร้างให้เด็กมีวินัยสร้างให้เด็กรู้จักรับผิดชอบเคารพผู้หลักผู้ใหญ่ให้เกียรติรุ่นพี่
ครับ
อยู่ด้วยกันมันต้องมีการเคารพกันให้เกียรติกันรุ่นพี่ก็ต้องรักรุ่นน้องน้องก็ต้องรักพี่อย่าทะเลาะเบาะแว้งการเล่นกันเนี่ยเพื่อนไม่อยากทำเสียหรอกถ้าเขาทำเสียต้องให้อภัยเขา
อืม
แล้วคนทำเสียก็อย่าให้บ่อยขอโทษกันบ้างไม่ไม่เป็นไรขอโทษนะขอโทษนะไม่ได้เจตนาอะไรเงี้ยรู้จักพูดพูดบ้าง
อืม
เมื่อทำฟาวก็ขอโทษเขาคนโดนทำฟาวก็ต้องให้อภัยกันเขาเรียกน้ำใจนักกีฬาเราจะเน้นตรงนี้
ครับ น้าสุรักษ์คาดหวังไหมครับว่าเด็กๆกลุ่มนี้ที่เรากำลังพยายามปั้นเขาขึ้นมา เขาจะเป็นกำลังสำคัญของวงการ football ไทย
ผมผมทำทำโครงการแข้งทองนี้มาตั้งแต่ปีสามแปดตอนนี้ ลูกศิษย์ลูกหาไปติดทีมชาติหลายคนไปอยู่ในมหาลัยทีมมหาลัยหลายคนแล้วไปอยู่ระดับระดับลีกไทยลีกดิวิชั่นหนึ่งดิวิชั่นสองเยอะมาก
ครับ
แต่ผมก็ไม่รู้ไม่ไม่เคยจำว่าใครไปอยู่ไหนคือเราสอนเสร็จปั๊บผมจะไม่มีการทำสถิติว่าใครไปติดอะไรชื่ออะไร แต่ไปเจอหน้ากันขอให้มาทักกันแล้วกันแค่นั้นแหละคือเราจะไม่มีการจดสถิติ เป็นฝ่ายผลิตป้อนพอเก่งแล้วเขาไปเล่นทีมโรงเรียนแล้วก็ไปแล้วก็เอาคนใหม่มาฝึกฝึกฝึกทุกวันนี้ก็ฝึกเลิกเวลาเราเลิกเลิกฝึกเที่ยงแล้วก็จะมีการฝึกระบบทีมให้เด็กต่อ
ครับ อืม
ต่อต่อให้โดยไม่ไม่คิดค่าใช้จ่าย
ครับ
ก็ต่อให้อีกฝึกให้เขาอยากเล่นเบสิกแล้วก็หัดลงทีม
ครับ
หัดวิ่งสลับตัดยังไงให้เขาเข้าใจเกม
อืม
การออกบอลการเมื่อไหร่จะออกบอลเมื่อไหร่จะเลี้ยงให้เขารู้จังหวะนะ
ครับ ขอกลับไปที่ชีวิตเริ่มต้นนัก football ของสุรักษ์ชัยกิติหน่อย
ครับ เริ่มต้นผมใช้ชีวิตอยู่ที่ตำบลหนองบัวลายอำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชสีมา ตอนนั้นสมัยนั้นไม่มีรองเท้าไม่มีอะไรใส่หรอกครับ เริ่มต้นจากเป็นเด็กเก็บบอลอยู่หลังประตูผู้ใหญ่เข้ามาเล่นเราก็คอยเก็บบอลที่ข้ามมาแย่งกันเตะคืนเข้าไป ชีวิตนั้นนั้นไม่คิดคิดว่าจะมาเป็นทีมชาติได้แล้วมีครั้งหนึ่งสมัยยันยงนินพิรมเขาไปเตะโชว์ทีมชาติ เราก็ไปนั่งดูเขาใส่สตาร์ทเป็นรูปสตาร์ทเขาเมื่อไหร่จะมีโอกาส
ครับ
เขาก็ให้จับให้รูปดูแล้วเราก็มีแต่ความฝัน
อืม
พอเติบโตมาไปอยู่ที่ชัยภูมิ ก็เริ่มเล่นบอลสมัยมศสองสมัยนั้นมศสองแต่ก่อนเป็นนักกรีฑา ก็เริ่มเล่นจริงจังตอนมศสองติดทีมเยาวชนจังหวัดติดทีมจังหวัดในปีเดียวกัน แล้วก็ไปต่อที่มหาสารคามพอไปอยู่สารคามก็อาจารย์ปรีชาเผือกพันดีเป็นโค้ช ก็เล่นในทีมมาเรื่อยๆจนมีโอกาสเข้ามาเรียนต่อมหาวิทยาลัยศรีนครินทร์มศว ก็มีโอกาสได้เล่นนักเรียนไทย
ครับ
ได้แชมป์นักเรียนเอเชีย มีโอกาสเข้าสโมสรราชประชาแล้วก็ได้ ได้ติดเยาวชนทีมชาติติดทีมชาติในปีเดียวกันหมด
ครับ
ก็มีโอกาสไต่เต้าขึ้นมาเขาเรียกเป็นจังหวะและโอกาสเป็นช่วงชีวิตที่ว่าไม่ไม่คิดไม่ฝันว่าจะมีโอกาสได้มาใส่เสื้อลงเตะลงได้แต่ทั้งนี้นั้นมันอยู่ที่ความขยันอยู่ที่ความรับผิดชอบถ้าเราทำหน้าที่ดีมีความรับผิดชอบมีใจนักสู้ใครเป็นโค้ชเขาก็เอาเรา
ดูเหมือนว่าชีวิตของนสุรักษ์เนี่ยก็มาตาม step มาตามขั้นตอนของการเป็นนัก
ครับมาตามขั้นตอน
football ทีมชาติ
ครับ
ถ้าย้อนกลับไปในช่วงแรกๆเลยเนี่ยนสุรักษ์ได้รับการฝึกฝนแบบที่กำลังฝึกให้กับ
สมัยก่อนสมัยก่อนไม่มีครับ
ยุคนี้อยู่ไหมฮะ
ไม่มีใครมาสอนให้เขามีบอลหนึ่งใบจะเล่นตอนห้าโมงเย็นเราก็ไปยิ้มมาตอนบ่ายสามโมงยิ้มมาสองคนพี่น้องมาหัดเดาะหัดตะกร้อกันหัดแปรกันอย่างเงี้ยสองคนโดยไม่มีโค้ชโค้ชกันเอง
แล้วประสบความสำเร็จได้โดยวิธีไหน
ตัวความเรียนได้ความขยันเขาเรียกพรแสวง
ครับ
เรามีพรสวรรค์อยู่แล้วเราทำเขาทำอะไรให้เราดูเราทำได้ทีนี้เราเสริมความพรแสวงความขยันอย่างเดียวทุกกีฬามันจะมีทั้งพรสวรรค์และพรแสวงขาดแต่อย่างหนึ่งมันก็จะไม่ค่อยราบรื่น
ครับ
นะครับแต่ถ้ามีควบสองอย่างนี้คู่กันมันจะทำให้เราไปสู่ระดับจุดสูงสุดได้เร็ว
อืม
นะนี่ก็อาศัยตรงนี้
ครับเมื่อสักครู่นี้เห็นนักแสดงพูดถึงพี่ชายอยู่ด้วย
ครับ
ใครติดทีมชาติก่อนกันนะฮะสองคน
อ่าสุตินก็ติดก่อนปีหนึ่งครับผมก็ตามมาตามมา
ครับ สโมสรกีฬาราชประชา
ครับ
นะครับสุรักษ์ชัยกิติพลตำรวจตรีหม่อมราชวงศ์เจือจันทร์ประวิตรประวิตรชัยศักดิ์
ครับ ครับ
มีความสัมพันธ์กันอย่างไร
ก็มาครั้งแรกเรามาจากบ้านนอกสนใจเรื่องเบี้ยเลี้ยงเบี้ยเลี้ยงพอมีที่นอนที่กินก็มีที่ซ้อมพอแล้วชีวิตสมัยก่อน เบี้ยเลี้ยงก็ไม่กี่ตังค์เราก็ไม่ได้มาคิดตรงนั้นเรามุ่งเน้นว่าเราทำไงเราจะได้เล่นในกีฬาที่เราชื่นชอบทำไงเราจะได้มีโอกาสได้เล่นทีมชาติบ้าง มีโอกาสบ้าง เราก็ต้องทำหน้าที่เรา โดยที่ไม่สนใจเรื่องความเหน็ดเหนื่อย
ครับ
เขานัดเนี่ยเราต้องไปก่อนเป็นชั่วโมง ลงไปฝึกลงไปซ้อมก่อนที่โค้ชจะมาโดยที่ว่าเราไม่ไม่ต้องไปรอโค้ช แต่สมัยนี้มันเวลาโค้ชมาเขาถึงลงสนามกันเนี่ยมัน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 ไม่ใช่ มันความรับผิดชอบมันน้อย
ครับ
เพราะฉะนั้นผมอยากจะฝากไปยังพวกเยาวชนทั้งหลายที่อยากจะมีโอกาสในใส่เสื้อธงธงชาติไทยเนี่ย อันดับแรกความขยันความรับผิดชอบต้องมาก่อน อย่าขี้เกียจ
ครับอันนี้คือความทรงจำในเรื่องของราชประชา
นะ ครับ
โค้ชประวิตรชัยสารครับ
โค้ชประวิชัยสามแกก็เข้ามาเป็นโค้ชให้ราชประชาอยู่แล้วเราก็มีโอกาสได้มาสัมผัสเขาก็ดึงเราติดทีมชาติเพราะว่าเห็นว่ามีความสามารถแกก็คุมลักษณะเน้น basic ขนาดทีมชาติอาจารย์วิทย์แกก็เน้นฝึก basic การหยุดการส่งการเลี้ยงเหมือนเดิมทีนี้คนไทยเขาไม่ค่อยชอบเล่น basic มาถึงอยากจะเล่นแต่ทีมเล่นแต่ทีมสมัยนี้มันไม่ใช่สมัยก่อนเน้นแต่ basic basic การ warm ต้อง basic หยุดส่งมงเลี้ยงทุกอย่าง
ครับ
ทำให้เรามีมีความสามารถเรื่องพื้นฐานบอลในการไปเล่นในเกมเนี่ยมันทำให้เราจะหยุดจะส่งจะอะไรก็แม่นยำ
ตำนานของคุณสุรักษ์ชัยกิติ ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ โปรดติดตามตอนต่อไปในสัปดาห์หน้า อย่าพลาดชมนะครับ